Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม Korakang gamer กันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็ในวันนี้นะครับเรามาอยู่กับในเกม Dead by Daylight นั่นเอง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงนะฮะจะเล่น Dead by บ่อยหน่อยเพราะว่าตอนนี้เพื่อนผมเล่นกันค่อนข้างที่จะ บ่อยนะฮะเล่นเป็น Survivor นะครับส่วนฆาตกรไม่ค่อยได้เล่นนะครับนี่ผมมาทำภารกิจ ของฆาตกรอยู่เพียบเลยเนี่ย แย่จริงไม่ได้เล่นนาน วันนี้เราเล่นเป็น The Nurse นะครับผมไม่รู้บอกไปหรือยังนะครับผมตอนแรกผมอัดไปแล้วนะครับหนึ่งคลิปเต็มๆเลยแต่ว่า มันหลุดนะครับผม มันหลุดไม่ใช่ว่า ตัวอัดหลุดนะครับเกมแม่งหลุดนะครับผมแม่งกูโดนแบนไปเลยสองนาทีนะครับผม เรามาดูครับว่ารอบนี้เราจะฆ่าใครได้นะครับผมรอบที่แล้วผมฆ่าไป สามแน่นอนครับผมแต่ว่าสี่คนที่สี่ผมยังหาไม่เจอ รอบนี้แล้วผมต้องเอาให้ได้อะรอบเนี้ย ต้องโดนผมจัดหนัก แต่ผมไม่ได้เล่นนานนะฮะฆาตกรยิ่งเป็น The Nurse ด้วย บิงไม่ค่อยจะโดนเท่าไหร่พวกนี้ ก็สำหรับคนที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ก่อนจะรับชมนะครับผมจะเป็นการขอบพระคุณมากเลยนะครับผม มา เรามา ค้นหา ผู้คนกันเถอะ เจอแล้วหนึ่ง ผมเจอแล้วหนึ่งครับ อยู่ทางนั่น ไปไหน เพื่อนจะไปไหนอ่ะ ผมเห็นเพื่อนนะ ผมเห็นเพื่อนนะผมเห็นเพื่อนนะ นี่ไงนี่ไงดักแม่งเลย ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่นนะครับ เฮ้ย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 อย่าดิ้นอย่าดิ้น โอเค ไปครับหนึ่งแขวน เฮ้ยไหวไปเปล่าเนี่ย ของจริง เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย คุณทำอะไร เฮ้ย ผมเห็นรอยเท้าครับ นี่ไงนี่ไงเห็นรอยเท้า เห็นรอยเท้า นี่ไงดักหน้าเข้าไปหนึ่งที แขวนต่อสองแขวนครับ แขวนไว้ข้างบนเนี่ยแหละ เหมือนไส้ จะเล่นสายเนียนกับผมเหรอ ไม่ค่อยได้เล่นนะฆาตกรเนี่ย จะช่วยกันแล้วนะฮะเรามี Nurse Healing นะครับ เราก็เดินค่อยๆเดินนะโอ้ เรียบร้อย แผนรอบที่ ซ่องแล้วนะครับพ่อม ไปหนึ่งแขวนเพื่อน เข้าเฟสสองไป มาบเขาให้ ส่วนไอ้นั่น ต้องโดนกระโพม ไปอีกไม่ถึงหายเอ้ย นี่ไงตีไม้ทิ้งไปเลยหนึ่งที นี่อ่ะบิงตีไปอีกหนึ่ง อี เอ ไปไหน เอ้า อ้าว กู ไปไหน ไม่จะไปไหนอ่ะ เอ้า กูบัก บักเข้าไปใน ไม่จะไปไหน เพื่อนตายก่อนเลยนะ เออไม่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 เราให้เขาได้เล่นกันดีกว่า ได้เล่นเหรอได้เล่นทีตามตามเราตาม ไม่เห็นเลยมั้งเนี่ยอุ้ยอุ้ยโดนได้ไง ไม่โดนเอ้าเฮ้ยโอ้โห อะไรวะ มึง เกินไปเกินไปนะเพื่อน ลุกลุกมา ลุกเหรอได้เพื่อนลุกเหรอ ไปมึงก่อนเลยนะขึ้นข้างบน ไม่โดน โอเคช่วยไปแล้ว หนึ่งคนนะฮะ เอ้า ให้โอกาสผมให้โอกาสคุณแล้วนะ ผมเอ้า แม่งเอ้ย ปูปู ให้โอกาสคุณแล้วนะ จะแบกนี่ไงตามผมอาจารย์เจ <laughs> ผมแบล็กกับหลังมาเลย อืมไปหนึ่งศพ โอ้แขวนอยู่นู่นเหรอที่แขวนอยู่นู่น หน้าประตูเลยแหละ ไม่ต้องมีกันเลยหน้าประตู ไปครับหนึ่งศพ เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงผู้คน เฮ้ย ไม่มีใคร อ่าเจอแล้วครับหนึ่งท่าน ได้วิ่งผ่านเครื่องไปนะ แถวนี้แหละผมเห็นอยู่ ไม่บอกอยู่ข้างหลังเหมือนกันล่ะเออขวาด้วยเหมือนกันล่ะข้างล่าง เอากันเข้าไป ขวาลูกขวาเอ้ยโอ้โหมันไม่โดนแล้วเอา อะไรของมึงวะ <laughs> พูดจาไม่พออีกแล้วเราเนี่ย พูดจาไม่พออีกแล้วนะเราเนี่ยฮะ อืมกระโดดฟันให้ไปหนึ่งที ไป ไปอีกหนึ่งแขวนครับ อะไรกันตรงนู้นน่ะเฮ้ย ฮะ ให้ให้ ให้ปั่นนี่ปั่นกันใหญ่ ผมมาแล้วครับ นี่ไงครับ กระทืบเครื่องไปหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ย มันอยู่แถวนี้แหละ อยู่แถวนี้แหละ ตู้ใช่ไหม ป้าบ ใช่ ไปไหนของมันวะ แต่มีเครื่องนู้น ที่ยังปั่นอยู่ ใช่หรือไม่ ใช่ครับเขาปั่นเครื่องนี้ด้วยครับ กระทืบเครื่องไป เรากลับไปดูเครื่องเดิมนะฮะ ไม่มาเว้ย เอาเรื่องว่ะ เนียนว่ะ อ้าวอ้าว เอ้ยไม่โดนได้อย่างไร ไม่โดนได้อย่างไร ไม่โดนครับบิงสั้นไปโอ้ผมรำคาญตัวเองว่ะผมกะไม่เคยได้เลยว่ะ วิ่งเอาแล้วกัน หนึ่งทีครับ เอาเอาเอา เอาเอาติดติด ติดเข้าไป มาเพื่อนไป ห้องวีอยู่นี้ไหมเนี่ยห้องวีอยู่นี้ไหมเนี่ยไม่อยู่ เสาอยู่ข้างนอกไป นึกว่าห้อง วี ไอ พี อยู่แถวนี้นะครับ ไม่อยู่ กระทืบเครื่องแม่งทุกเครื่องครับอันไหนที่ใกล้อันไหนที่ นี่อย่าเพิ่ง เอา ช่วยกันแล้วไปไหน ช่วยกันเก่งนะเนี่ย นี่ไงนี่ไง นี่ไงมี Nurse Healing เพื่อนผมเป็น The Nurse นะเว้ย ก็ต้องเอา Nurse Healing มาอยู่แล้วป่าวะเฮ้ยล้มไหมล้มไหมไม่ล้ม ว่าไปเพื่อน เฟสสองไป อันนั้นนั่นน่ะอันนั้นนั่นน่ะ ปั่นกันใหญ่ ปั่นกันใหญ่ ได้เพื่อน จะวิ่งฉีกกันอย่างนี้ใช่ไหม ผมเจอแล้ว ผมเจอคุณแล้ว อันน่ะ เอ้าปล่อยตายเว้ย ลาก่อนเพื่อน ทำอะไรล่ะหึ หึ โอ้ย โอ้โห แม่งบิงติดไอเวนเอ้ย อ้าวห้องวีอยู่นี่วะ เรียบร้อย ถ้าเรียบร้อย เราแขวนไปอีกหนึ่ง อ้อ โอ้ เครื่องนู้น เอาเรื่องว่ะ ไปเพื่อน ลาก่อนเพื่อน หาหลุมเลย แต่เราช่างมันครับ เราเก็บสามก็พอแล้ว ผมว่าเกมนี้ ชิวๆครับ หลุมอยู่ในบ้านบ่ อ้าว หลุมอยู่นี่ หมดโอกาสรอดเพื่อน เราไปที่ที่ไกลที่สุดก่อนนะฮะ เห็นแสงวิบวับไหม ไม่เห็น วิ่งไปเลย เขารู้ว่าเรามาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ใช่ปะวะ ชิบหายแล้วกู โอ้โห เรียบร้อยครับรอด <laughs> โอเค รอดไปหนึ่งนะครับผม ก็ โอเคครับ quest เสร็จสิ้น เรามาไม่ได้แบบว่า แต่ตั้งใจจะเก็บสี่แหละ แต่ว่า สามก็โอเค แรงสิบเจ็ด แต้มสองหมื่นหนึ่งเองนะฮะ ผมเล่นไม่ค่อยถนัดด้วยครับ The Nurse ถึงจะเลเวลสี่สิบก็ตามนะครับผม ผมเอามาเพื่อจะมาปลดนี่ครับ Nurse Healing ครับ ไม่ได้อะไรเลยนะฮะ ก็เป็นไงบ้างครับผมสำหรับ Dead by Daylight ฆาตกร สนุกกันหรือเปล่าครับผม ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กับผมด้วยนะครับผม แต่ถ้าชอบมากๆก็อย่าลืม คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยก็ได้นะครับผม สำหรับวันนี้ผมอาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับผม ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ